ยามิยามิอไอ้กูหิ้วจิ๊บเซลให้ดีฮิ้วจิ๊บเซลสบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องฟังเล่าและฟังไทยเนาะห่างหายกันไปกับเกือบทิดหนึ่งทุกคนยังจือสบายเล่ากอลีไดอ้อ่โวมูนีกับคุณซื้อวากิ้นหอดล้านร้านไอ้กินหอดประเทศตนเองหลายเนาะก็เลยจัดจัดเมนูดเด็ดๆเดดนาะก็คือว่าอ่า บักม่วงจำแจวประเด็กเนาะแล้วก็อากาศเกาหลีช่วงนี้ก็หนาวร้ายแล้วก็โควิดนี่ก็เริ่มมาให้น,นะาะเพราะว่าอากาศหนาวร้ายทานผู้ชมทุกท่กทกทานสาบายดีอยู่บ่อย่าลืมพักซาร์สุขภาพเดอ้อแล้วฮั่จะพามาเบิ่งว่าเครื่องดันนะของฟองเฮานี่ยนะจะมีหน้าตาแนวใดเป็นเครื่องที่ฟงฟงเฮาสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตเนาะและ้วฮั่จะมาเบิ่งอันแรกก็คือมักม่วงบักม่วงเน่ะบักม,วกมว่วงเท่าไหร่เม๊เม๊ บาง,วง่วงเนาะบาง่วงนี่ก็ปเปเ็นเตแซ่บเป็นเตแซ่บเนาะที่จริงแล้วบาง่วงที่ขายอยู่เกาหลีนี่ก็จะมีบาง่วงไทยอะไรกับบางงวงเวียดนามสำหรับราคานี่ก็จะประมาณอยู่สิบเจ็ดพันเกาหลลยวนนาะและ้วก็จะคิดได้เงิน,เป,นเป็นเงินลาวหรือว่าเงินบาทไว้รุ่มเสีนเซลติ๊กหอมโอ้่หชัวแล้วก็อันต่อไปนี่เป็นช่างใบขีดหมูมาไหวาอันมาไหวเฮ็ดอาหารเนาะแบบฮาวะแบดเพื่อวา คิดหอดบ้านอยากกินอาหารหล้าเกันมากนี่ก็จะกินกับราคาอยู่กับประมาณ12บสองพันหารอยบอลยู่ล่าห้องนี่เอิญใบขี้หูแต่ว่าบุาหูว่าอยู่ไทยนี่เอิญยังเนาะให้ทานผู้ช่งเบิ้งน้ำกันแล้วก็คอมเมนต์เวลาดูมว่าภาษาไทยนี่เขาจะเอิญว่ายยังแต่ว่าสําหรับภาษาบ้า,านเฮ้าภาษาลาวนี่เอิญว่าใบขี้หูเนาะพี่น้องฟังไทยเดี๋เอิญว่ายยังกับบุหูนะแล้วมาวงตัวต่อไปนี่เป็นบะหัวสิงไข่สำหรับหัวสิงไข่นี่เป็นวัน จริงแล้วมันก็จะสดกวดีเนาะแต่ว่าย้อนว่าเขาจะเอามาไหวเกาหลีนี่ก็เอาขามาจากประเทศนะจะเอามาแต่ไทยเนาะจะเอามาไหวดุนไรเนียก็เลยเหตุหาสีสันนี่ก็เด็กสาวลงูกเนาะพี่น้องฟังไทยนี่เอิญคว่าสิ้นไข่นี่เอินว่ายังกับโอ้โหเนาะแต่ว่าทางฟังล่าฟังเข้านี่เอินว่าคว้าสิ้นไข่ราคาอยู่ประมาณสิบพันหารอยวอนเฮดี้มีเนมเซมัตถะอีกคนตุกข์กท่านสนับพิสุทธิ์แลูกคนลูกวัน ขายขายกันก็กินใบกี่โหนเนาะคนมาขายอยู่เวะขายบนไหนสงสัยขายเนาะคนเกาหลีก็คิดว่าจะขายกันห้องหอมฝังเน้นอน,น้องมีมะม่วงแล้วสิ่งที่ขายบบราณก็คือแจวเนาะในมื้อน,นี้ผมห้องจะไปเฟ็ดจิวซองเจวก็คือแจวปลาแดกแบบดังเล่าอะไรกับเจวหวานเนาะโอ้บอกเลยแต่การน้นำลายแตกเนาะ พิเศษน้อยหนึง่งแม่วันนี้เพราะว่าจะให้อุป้าลองซิมเจียวปลาแดกกับมักม่วงเป็นครั้งแรกในชีวิตของอุป้าเนาะแล้วก็บอกว่าอุป้าเนี่ยจะกินไนโบรแล้วเขาจะไปเบิ่งน้ำกันเนาะเขาจะไปเฮ็ดแจ๋เลยหมักม,ม่วงมหม่มักม่วงหม,มักม,ม่วง,ง,ง,งแสบเด้อ เ,เ,เจลเล้วนอเจวประเด็กห้วก็เจวหวานนอโตไปเมนขันตอนการฟ้านหมกมวงแสบบอแสยบร้เ <c oughs> สียบไร้ไ <c oughs> อุ๊ย <c oughs> <c oughs> แม่น่ <c oughs> น้ำตาลไร้ <c oughs> น้ำตาลแสบร้

น้ำลล่แตกน้ำไเตะน้ำไล่เตะอันนี้ก็น้ำไล่แตกน้ำไล่เตกน้ำลายแตะแตงทะลึงกดชะอมเนาะน่แตงทะลึงกอดชดอมน้ำไลยแตกน้ำเตแบบอ๊บายอืมยามียามียามีบางท่าที่นี่ก็สิบผสมไปนะเพราพวัน ดูกินได้สบายนี่คือสิ่ผสมแห่งกันนะคนนะังวะไ่รายมม่วงแล้าเด้ายอวะดวงแล้วเนาแต่ข้าจะไปเบิงว่าอุปภาจะกินไหน่อลหวมอแวงเนี่ยจะเซฟคือกันกับยูล่าวอลหรือว่าเออหูซึกว่าข้าวสื่อมากนี่มันซ้ำข้าวทรงหอวเท่าเนี่ยนเลื่มซุกเนี่ยเลวจะเป็นเนื้อเรื่องๆแล้ว 이봐 오봐 m 오마 é 오 헤리미. h 해 t t i n g me. Mm. Bonja Baba, Baba, b a 이아 b 너무 좁아? a b a Baba, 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 b ตอนนี้เนาะจะมาบงซีนาโอป้าว่าจะกินปลาแดกไดโบแล้รกะเจีปลาแดดก็บงวังมือนี้จ้าเสียบสำหน่อยเนาะไปบงหนาโอป้าเลยไปบนงนักกันโอป้าบอกก็ว่าอีกอันนึงจอดการเดิข้าันกอีกนนึงยังทันมนักกูเรเขา 혜림이 <laughs> <해대비. 웃음> 맛있어 혜림이 어때? 맛있어 라 <blunt> <비해> <decisive> <laughs> 나도 먹어볼게. 응림도 먹어봐. 음. 이거 들어가자마야 이 맛있어. 샘해어샴 들어가자 가자 해자. 오늘 왜 이렇게 기가 먹는 거야? 원래는 신 맛난 거는 약간 진한 매운 맛과 그 약간 짠맛 같은 거랑 먹는 거는 더운 나라에서 자주 먹는 음식 같아 엄마 맛이 안나 그래? 띠징래 퍼긴 빠데크 와라이 너먼 때바 머니 다이. 망무앙 กับมะขมหลาย.แ 이소스는 오빠는 먹을 수 있어. 아빠, 쌈이아 아빠, 쌈이야. 아이 아빠, 이 아빠, 아이거 아빠, 이야마이야 아빠, 쌈이야. 아 새알 새알 세업 음 시저한테는 잘 달다 그때 음. 산작신 맛나 음한음새나 음. 맛있는 거 먹으면 이렇게 감어음 그래? 우리나라 이런 노란색만 나오는데 음. ว้าวน졌다นี <expand> <ossa> g g ่ก like ็เป <laughs> ah. ็นกระปิลิอะกระปิลิจะสีเหลืองๆออกมาคนเกาหลีห <sh> ันก <laughs> ินแต่นวยที่ว่าเป็นเปลือกเรื่องแต่ไม่ต้องว่าตุ๊กแล้วเนาะแต่ว่าอยู่บ้านเท่านี้เล่าซเนุอคุณก็ขี้โบกเทงวะก็ชิ้นโบกเทงเพื่อนว่ากขี้ปอกเปลือกเนี่ยว่ากินเปลือกได้อยู่บ้เนาะที่จริงแล้วเ้าก็ควรปอกเปลือกแบบทางตะวันเ้ามยอมเปลือกเพราะวันเสียดายแล้วน้าซื้อมาแพงก็ต้องกินในคุ้มค่า

คนเกาหลีเนี่ยเพิ่นสีดึงกินตัวมันซุกแล้วเนาะตัวนี้เป็นเปลือกสีเหลืองคือเพิ่น,นแบบได้บะเป็นกินเนาะตัวดิฟเนี่ยเขาจะวันมันดิฟยวนะ่ะคือมาไปกินมันอ่ะนะเขาก็คืนนอแปลกๆนะอันนี้และแสบเนาะอันแกนน,นี่มึงจะซูบักข้บอกันอ๋วเว้ยนี่เว้ยไงฮ่าฮ่าฮ่อืมเราบ้าเหรอเะ ให้먹ต้องกอมามอ่อะ <c oughs> กอกอบากา่าโอยเจ,อจ๊โอก <c oughs> ตอนนี้ลูกกำลังทลมานพออยู่นะอันเดะโอบกูอันดะโอบกูโอบกา madam look disini.. Adams ing JB 007 ugh guidelines.. tweeted me nervous.. melted brain thing.. taken.. ho.. what's wrong? ask threaten.. She will escape.. yap..その時 boleh saya beritahu ти abang echt... về limite it ed 568 wenn мира.. meeting branch sepak terdekat dalam tempat ini.. wie Brown ChuChorya..jumpa dengan Wi 143 Interestingly about branch 릦 벚aru membuat elo b пой 보시 defended Kimm أي continuar mitent presdi pencandang vali ke ia hu sekejo ke уда dia tug pc tu ke嘛 Hue grandes candid 됐JiA Genda I 글ter sensorsi aggressive lek checking au ng small ti utc na devant tur lempar le yang ini o inside believed yang bel ganzen ke yang kata kata palace whiskey dia maker makasin bo這الades laluọi utuh benci về peace lo ia webpage desenvol המׂ Ayo, hujjizil, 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 hujjizil. Ah, hehehe, sebab lari jatuh kaki aku. Dia macam apa? Dia kau. Dua kakung, kau makan banyak. Cepat. Ani, tunggu. Tunggu. Cepat. กางเกงมงวนไม่เหมือนอีกเสียรายมดไนร้ามวนรลาน่และกัขอบใจมาน้ำทางผู้มทุกคนนู้ทุกคนน้าทฟังล่าอะไกัฟังใทรวังเบน่วาทุกท่านจะมาวีดีโอของวงเฮาแต่ก็ฝากดติดตามฝาก s u b c r i b e เห็นหเบจ๊ันขอบใจได้เลขอบใจได้เล